ดีครับ ขณะนี้วันจันทร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมและทีมรองนายกและทีมของสำนักการประปาเทศบาล ได้มาตรวจสอบแหล่งน้ำดิบ ที่ใช้ในการผลิต น้ำประปาของเทศบาลคือที่ ท่าใหญ่ ที่แหล่งน้ำวังก้อง ที่แหล่งน้ำนาทราย และในสถานที่นี้คือฝายชลประทานท่าดี พบว่าทั้งสี่แหล่งนั้นยังมีน้ำเพียงพอที่ใช้ในการผลิตน้ำประปา แต่เราอย่างไรก็ตามเราได้มีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อตรวจสอบแบบเรียลไทม์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้มั่นใจว่าจะมีน้ำเพียงพอ ผมขอให้มาความมั่นใจว่า พี่น้องในเขตเทศบาลจะมีน้ำประปาใช้เพียงพอในช่วงฤดูร้อนนี้ แต่อย่างไรก็ตามหากมีกรณีที่ท่อประปาแตก น้ำประปารั่วไหล หรือเกิดน้ำประปาขุ่นแดงในจุดใดก็ตาม ช่วยกรุณาแจ้งทางไลน์เทศบาลนะครับ แอดเทศบาลที่นครซิตี้ หรือโทรเข้าประปาเทศบาลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ้าหน้าที่จะออกไปให้บริการท่านโดยทันทีทันใดเพื่อแก้ปัญหาให้ทุกท่านโดยเร็วที่สุดครับ ขอขอบคุณครับ